วันที่ 30 เมษายนนะคะเป็นจังหวะที่มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นนะสำหรับชาวมีนนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนนะคะรวมทั้งเป็นดาวการงานด้วยนะเรียกว่าก็เป็นเรื่องหลักๆของชีวิตนะก็คือเรื่องตัวตนกับเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งความรับผิดชอบนะคะที่จะมีการย้ายภพเรือนสำหรับย้ายครั้งนี้นะคะจะเข้าสู่เรื่องใดนะแล้วก็กินระยะเวลา1ปีไปอัปเดตกันได้นะคะ สำหรับชาวมีนนะคะดาวพฤหัสเป็นดาวสำคัญนะเนื่องจากเป็นทั้งเรื่องตัวเรานะแล้วก็เรื่องการงานด้วยนะคะเมื่อขยับย้ายในแต่ละปีนะคะก็ส่งผลเรื่องราวชีวิตนะมันก็จะเปลี่ยนไปตามภพเรือนนั้นๆนะคะโดยระยะเวลา1ปีนะจากวันที่30เมษายนไปนะคะดาวพฤหัสของชาวกุมภ์จะเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพสหัชชะนะคะแปลความหมายให้เข้าใจโดยง่ายนะคะก็คือภพเรือนที่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นมากขึ้นนะคะชาวมีนอาจจะมีเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะที่จะต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนมากขึ้นนะไม่ว่าจะงานกลุ่มงานทีมนะคะงานที่ต้องอาศัย connection นะหรือว่าจะเป็นปีที่มีการงานในลักษณะพึ่งพาอาศัยต่างช่วยเหลือต่างตอบแทนกันนะเรียกว่าทำอะไรคนเดียวก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จครบองค์ประกอบจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาคนอื่นๆด้วยนะคะ ดาวพฤหัสในรอบนี้นะคะไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องในความหมายได้ทั้งเรื่องพี่น้องก็ได้นะเรียกว่าชีวิตอาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องมากกว่าเดิมนะคะไปร่วมอยู่กับดาวมฤตยูนะบางทีก็คือเปลี่ยนสังคมแวดวงก็ได้นะเข้าสู่แวดวงสังคมอะไรใหม่ๆนะหรือว่า เป็นดาวมฤตยูที่กระตุ้นในเชิงไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาได้ดังนั้นก็เป็น ปีนะคะที่ชาวมีนอาจจะเจอสังคมใหม่ๆนะคะเปลี่ยนงานแล้วก็เปลี่ยนแวดวงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปเลยด้วยก็ได้เนื่องจากดาวราหูก็ยังคงทับตัวตนชาวมีนอยู่นะซึ่งเป็นดาวที่ส่งผลเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ นอกจากนี้นะคะมันยังอาจหมายถึงการจับมือกันนะในเชิงร่วมหุ้นลงทุนก็ได้นะมีการตกลงในเชิงธุรกิจร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะหรือว่าร่วมมือกันจัดตั้งบริษัทหน่วยงานต่างๆขึ้นมานะเพื่อที่จะ ประกอบกิจการหาผลกำไรนะเรียกว่าดาวมฤตยูในภพเรือนสหัชชะนะคะก็ส่งผลให้ชาวมีนนะต้องระมัดระวังในเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะอะไรที่เป็นเชิงพลิกผันในเชิงความสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นได้นะดังนั้นก็อาจจะต้องตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรนะหากจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นๆนะคะตกลงในเชิงผลประโยชน์ให้ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะบางทีก็คือดาวผันผวนนี้นะคะก็ส่งผลให้หลายๆอย่างนะบางทีก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในท้ายสุดได้นะคะ นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนของดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นความหมายในเชิงการเดินทางได้นะชาวมีนนะคะก็มีเกณฑ์เดินทางบ่อยขึ้นนะบางครั้งก็คือเดินทางใกล้นะเที่ยวไปเที่ยวมาในเชิงการงานนะคะหรือบางจังหวะก็แทรกด้วยเรื่องของการเดินทางไกลนะ นอกจากนี้นะคะยังอยู่ตรงข้ามนะคะกับภพเรือนสุภะด้วยนะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจในเชิงท่องเที่ยวนะไปเกี่ยวข้องกับสถานที่สวยงามนะคะอาจเป็นปีที่ได้พบเจอวิวทิวทัศน์หรืออะไรแปลกหูแปลกตาหรือได้มีโอกาสไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ห่างไกลได้ด้วยนะคะสำหรับชาวมีนนะคะเมื่อดาวพฤหัสย้ายก็ถือว่ามันจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงภาระหน้าที่ภารกิจความรับผิดชอบนะคะหรือในความหมายก็คือเรื่องงานการตำแหน่งก็ได้นะแต่อย่างที่บอกก็คือมันไปเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะคะดังนั้นเกี่ยวแล้วดีเกี่ยวแล้วมีปัญหานะคะหรือต้องปรับตัวมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะยังคงมีดาวราหูที่ทับลัคนานะในตลอดปี 67 นะคะราหูจะเป็นเจ้าเรือนวินาศนะดังนั้นในส่วนหนึ่งนะคะก็ส่งผลดีนะในเชิงงานประเภทเบื้องหลังนะคะอะไรที่เป็นเชิงออนไลน์นะหรือมักจะต้อง ติดต่อค้าขายทางไกลก็ได้นะส่งผลในเชิงส่งเสริมนะคะอย่างไรก็ดีวินาศมักส่งผลให้ชาวมีนนะมีความพลิกผันในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวได้นะสิ่งที่หวังบางทีก็ คาดเคลื่อนเลื่อนไปหน่อยนะหรือสิ่งที่ได้บางทีก็ไม่ได้คาดหวังนะซึ่งจะเป็นลักษณะนี้อยู่ในปี 67 นะเนื่องจากดาววินาศยังคงสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะดาวราหูนะคะยังเล็งไปที่ภพเรือนปัตตนิด้วยนะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องคู่กรณีนะคะเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามนะก็อาจเป็นปีที่ปรับตัวค่อนข้างมากในเชิงคู่ครองนะคะบางท่านมีจังหวะปุบปับฉับพลันในการพบเจอคนคบหาความรักต่างๆนะหรือบางท่านช่วงนี้นะคะ มีเรื่องของคู่ครองนะที่มีความไม่ลงตัวก็ได้นะเนื่องจากราหูก็มักส่งผลให้มีปัญหาดวงแตกเรื่องของการคบหาได้นะคะเป็นจุดทดสอบทางความรักความสัมพันธ์นะสำหรับบางคู่นะคะในขณะที่บางคนก็พบรักในเชิงต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงไม่เปิดเผยนะหรือถูกโฉลกดีกับการคบหาในเชิงชาวต่างชาตินะคะหรืออะไรที่ไม่ค่อยพบเจอกันบ่อยเนี่ยลักษณะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะสำหรับชาวมีนนะคะหลัง 30 เมษายนไปนะถือว่าตัวตนเราจะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนมากขึ้นนะคะดังนั้นการคบหาคนเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะเรียกว่าหากมีจังหวะคบหากลุ่มเพื่อนนะหรือคนที่สนับสนุนส่งเสริมนะคะก็จะสามารถนำพาเราไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนะก้าวไปไกลกว่าเดิมนะคะ ในขณะเดียวกันหากไปคบอะไรที่ส่งผลเสียนะชักนำไปในเชิงเป็นหนี้เป็นสินนะคะหรือในเชิงเอาเปรียบต่างๆก็ส่งผลในเชิงตรงกันข้ามได้ดังนั้นตาดีได้ตาร้ายเสียนะสำหรับเรื่องของการคบหาเข้าหมู่สังคมของชาวมีนในหลังเมษายนนะคะ ก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวมีนนะคะหลัง 30 เมษายนนะก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะพบเจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวกันนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนดีขึ้นนะคะ เรียกว่าที่ผ่านมาดาวพฤหัสของชาวกันนะคะ เป็นเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญารวมทั้งเรื่องครอบครัวนะเข้าสู่จุดมรณะนะคะ แล้วก็เป็นพินทุบาทด้วยนะ ดังนั้นเมื่อดาวย้ายนะคะ จะเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะที่เรียกว่าภพเรือนสุภะนะคะ เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญนะความงอกงามนะแล้วก็ความเป็นพินทุบาทก็หมดไปด้วยนะคะ ชาวกันนะคะก็จะมีความโดดเด่นนะจากความหมายของดาวพฤหัสในเรื่องของปัตตานินะคะ ก็คือการ พบเจอเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา partner นะหรือพูดง่ายๆ ก็คือผู้สนับสนุนคนอุปถัมภ์เนี่ย ใหม่ๆนะบางทีก็เป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนดีขึ้นนะคะ เรื่องของการเข้าสู่จุดเจริญงอกงามนะอาจหมายถึงในเชิงครัวเรือนนะคะ เรียกว่ามีความก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะรวมไปถึงความหมายในเชิงสินทรัพย์ได้ด้วยนะอาจได้ บ้านใหม่รถใหม่นะคะสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะหรือมีความงอกงามในเชิงเรื่องของการถือครองนะสิ่งที่ถือครองไว้นะคะมีมูลค่าสูงขึ้นนะหรือว่า ชีวิตได้ก้าวสู่บทบาทอะไรใหม่ๆนะด้วยเรื่องของมรณะมันจบลงก็คือมันมีจุดที่บางอย่างไปต่อไม่ได้ก็จบลงนะหรืออะไรที่หมดวาระหมดสัญญานะคะก็ก่อเกิดสิ่งใหม่ขึ้นนะในช่วง 1 ปีหลัง 30 เมษายนนะคะ ส่งผลดีในเชิงเรื่องเงินทองนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนของดาวศุกร์นะและดาวศุกร์เป็นความหมายแฝงเกี่ยวเนื่องกับเรื่อง เงินทองรายรับผลประโยชน์นะดังนั้นก็มีจุด ลงทุนใหม่ๆนะคะ มีจังหวะช่องทางนะงอกงามทางการเงินนะคะ หรือบางท่านก็คือเรื่องของการก่อเกิด ช่องทางทางการเงินมาจากเรื่องเพศตรงข้ามนะหรือว่าเรื่องของสินทรัพย์นะมาให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่างๆนะรวมทั้งบางครั้งก็คือมีช่องทางผลประโยชน์การเงินเกี่ยวเนื่องจากเรื่องครัวเรือนญาติพี่น้องเข้ามาเสริมได้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะจะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในภพเรือนสุภะนะคะ ส่งผลโดดเด่นในเชิงการเรียนการศึกษาด้วยนะเป็นช่วงปีที่ชาวกันนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นในเชิงพัฒนาทางจิตได้นะคะ เรื่องของการศึกษาในเชิงออกแบบสร้างสรรค์นะรวมทั้งเรื่องของความก้าวหน้าทางการเรียนการศึกษา ในเชิงต่างประเทศนะคะ ภาษาต่างชาติหรืออะไรที่เป็นไฮเทคเทคโนโลยีนวัตกรรม ส่งผลโดดเด่นกับการเรียนการศึกษาของชาวกันในปีนี้ด้วยนะคะ ชาวกันนะคะที่ทำงานสายออกแบบสร้างสรรค์นะก็จะเป็นปีที่อาจจะโดดเด่นในเชิงไอเดียความคิดนะคะ จินตนาการนะหรืออะไรที่เป็นเชิงจับต้องไม่ได้ก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ บางท่านก็มีโชคมีลาภบ่อยขึ้นนะจากเรื่องความฝันเรื่องของจิตสัมผัสนะคะ หรือเกิดสภาวะทางจิตที่มันมีพลังขึ้นมาก็ส่งผลให้มักจะหยิบจับทำอะไรมีโชคมีลาภแบบคาดไม่ถึงได้ สำหรับชาวกันนะคะ ถือว่ายังมีดาวอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ก็คือดาวเสาร์นะนอกจากนี้ราหูก็ยังเล็งลัคนานะคะ ส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องร่วมหุ้นลงทุนนะคะ เรื่องการจะใช้เงินใหญ่เงินเยอะเงินก้อนนะในเชิงลงทุนด้วยนะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวผันผวนพลิกล็อกในภพเรือนสุภะนะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรลงทุนต่างๆ ได้นะก็ถือว่าเป็นจังหวะปีที่ระมัดระวังนะหากจะใช้เงินต่างๆ ก็ถือว่าดูสภาพแวดล้อมทางการค้าให้ดีนะคะ จะร่วมหุ้นทำสัญญากับใครตรวจสอบเรื่องเบื้องหน้าเบื้องหลังที่มาที่ไปนะรวมทั้งยังเป็นช่วงปีนะคะที่อาจจะมีภาระแบกรับในเชิงดูแลนะคะมากไม่ว่าจะเป็นความเป็นห่วงทางจิตใจนะหรือบางท่านก็คือมีภาระดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูนะเนื่องจากดาวปุตตะของชาวกันนะคะ ยังคงอยู่ในภพเรือนอริตลอดปี 67 นะคะสำหรับเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็ถือว่าชาวกันดวงชะตาดีขึ้นนะหลายส่วนนะเนื่องจากดาวพฤหัสจากเดิมที่เป็นทั้งพินทุบาทแล้วก็อยู่ในภพมรณะนะคะ ก็ส่งผลให้รายจ่ายเยอะนะทำอะไรก็มักจะมีเหตุให้เสียเงินอยู่บ่อยๆนะคะ สิ่งที่หวังตั้งใจบางทีก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะเนื่องจากมันเป็นภพมรณะบางทีก็หมายถึงเรื่องของความผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็ส่งผลดีขึ้นนะในเชิงเรื่องของความเจริญก้าวหน้างอกงามบางอย่างก็มาเยือนชาวกันนะคะ รวมทั้งอาจจะเป็นช่วงปีที่เดินทางบ่อยขึ้นนะบางท่านได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปยังสถานที่สวยงามแปลกหูแปลกตานะหรือบางท่านก็คือเดินทางระยะสั้นบ่อยขึ้น และมีการแทรกเดินทางระยะไกลได้ด้วยนะเนื่องจากดาวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการอยู่ไม่นิ่งนะคะ รวมถึงการเดินทางบ่อยขึ้นนะในหลังเมษายนด้วยนะคะ จะดีมากดีน้อยอย่างไรนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตากำเนิดของแต่ละท่านประกอบด้วยนะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับชาวกันนะก็ขออวยพรให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชาวกันนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ